สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มทันจิโร่อสูรรอบที่ 5 นั่นเองนะครับอยากที่จะได้ตัวมาสักครั้งหนึ่งเนี่ยสำหรับทันจิโร่อสูรเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าได้นะได้ตัวหนึ่งมาในครั้งนี้นะก็สามารถทำทันจิโร่อสูร11 ดาวได้เลยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะถ้าหากว่าไม่ได้นะต้องรออีก 2 อาทิตย์เนาะกว่าที่มันจะวนมาใหม่นะครับสำหรับทันจิโร่อสูรนะครับก็มาลุ้นกันนิดนึงนะสำหรับทันจิโร่อสูรนะครับโอ้โห นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะเกลือนะเกลือแทบจะทุกครั้งเลยนะ4 รอบที่ผ่านมานะขอแบบเน้นๆนะขอทันจิโร่สัก2ตัวนะ <laughs> ยากนะยากไปนะเนี่ยนะทันจิโร่นะ rate มันได้ 0.01 เหมือนอย่างถูกหวยเลยนะครับถ้าหากว่าได้ทันจิโร่เนี่ยผมว่า ครั้งนี้นะเหมือนกับวันสิ้นเดือนนี้นะวันที่1 เมษายนเนี่ยผมอาจจะถูกรางวัลที่1นะ <laughs> ถ้าหากได้ทันจิโร่อสูรนะเอาโอเคครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับสำหรับการเปิดทันจิโร่อสูรรอบที่5ของผมนะในส่วนตรงนี้นะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่ารอบนี้เนี่ยจะได้ตัวหรือเปล่านะเรากดเลยนะ10 ครั้งนะ โอ้โหนะได้อะไรก็ไม่รู้นะ นะก็สุดเกลือไปแล้วนะจริงๆผมอยากได้อันนี้เยอะๆนะเพราะว่า100 ครั้งเนี่ยนะถ้าหากว่าได้100 ชิ้นเนี่ย100 ชิ้นเนี่ยจะแลกสามารถแลกทันจิโร่ได้1ตัวนะครับก็ อาทิตย์เนี้ยตอนนี้ผมมีแค่63อันมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ อีกประมาณครั้งหน้ามั้งครั้งหน้าอาจจะได้อีกตัวนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับมาอีก10 ครั้งนะ ได้3อันนะโอเคนะ โอ้ผ่านไปแล้วนะ10 ครั้งสองรอบนะก็นะก็เกลือแบบอย่างนี้เห็นนะเนี่ย ผมอยากได้ตัวมาแบบนะสักครั้งหนึ่งเนี่ย นะไม่ได้นะ นะ โอ้นะ30 ครั้งไปแล้วนะขอเปิดทีละครั้งดีกว่า นะ1นะ2 3นะ4 5ครับ6 7มาดิทันจิโร่8 9ไม่มานะ นะผ่านไปครึ่งทางนะผ่านไปครึ่งทางแล้วนะก็ยังแบบนะไม่มานะไม่มาเล่นตัวมากนะสำหรับทันจิโร่อสูรเนี่ยเปิดอีก10 ครั้งนะมาดูนะ มันต้องหลุดมาสักตัวนะ ไม่มานะ ไม่หลุดมาเลยทันจิโร่อ่ะนะ โอ้นะ เหลือ20 ครั้งนะ ไม่มาเหรอโหนะรอบที่5ไม่มานะสุดท้ายนะ โอ้นะ โอ้รอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายมากันนะ มาหรือเปล่า ไม่มาครับแต่อันนี้ได้มา1 2 3 4 5อันนะ นะครับตอนนี้เนี่ยนะ นะถ้ามาอีกอันหนึ่งนะจะแบบ สามารถทำ11ดาวได้เลยนะเสียดายมากเลยนะฮะ นะ กล่องตอนนี้รอบหน้าเนี่ยแน่นอนนะน่าจะได้แล้วนะตอนนี้มี84อันนะ84 ชิ้นนะครับน่าจะได้ในอาทิตย์หน้านะแล้วก็ได้11ดาวสำหรับทันจิโร่นะครับก็โอเคนะไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะก็สำหรับอาทิตย์นี้ก็เกลือเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะรอบที่6เนี่ย นะ ยังไงก็11ดาวเนาะแต่ว่าขอมาอีกสักตัวหนึ่งเนาะนะให้เป็นกำลังใจหน่อยนะสำหรับ เกม Moon Knight Oni Slayer นะครับก็โอเคครับก็เปิดไปเรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วนะก็เรียบร้อยเลยนะสุดเกลือนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ อีกเช่นเคยนะครับครั้งหน้านะครับขอให้เปิดได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ